ยืนยันแล้วโลมาเชนโก คัมโบโซสที่ออสเตรเลีย โดยล่าสุดนั้นศึกชิงแชมป์โลกรุ่นไลท์เวทของ IBF ที่ว่าง ระหว่างวาซิล โลมาเชนโก อดีตแชมป์โลก 3 พิกัดรุ่น กับทางจอร์จ คัมโบโซจูเนียร์ซึ่งเป็นอดีตแชมป์โลกหนึ่งเดียวในรุ่นนี้ จะขึ้นชกกันเพื่อชิงแชมป์โลกในรุ่นไลท์เวทของ IBF ที่ว่าง ในวันที่ 12 พฤษภาคม ที่ RAC Arena ในเพิร์ธประเทศออสเตรเลีย ซึ่งมีการยืนยันอย่างเป็นทางการแล้วสำหรับทางจอร์จ คัมโบโซจูเนียร์สถิติการชกของเขาชนะ 21 ครั้ง ชนะ knock 10 ครั้ง เขาแพ้ 2 ครั้ง ไฟต์ล่าสุดของเขาเอาชนะคะแนนแม็กซี่ฮิลไปได้ ส่วน 2 ไฟต์ที่แพ้เขาแพ้ให้กับทางเดวินฮานี่ทั้ง 2 ไฟต์และเสียแชมป์โลกหนึ่งเดียวในรุ่นไลท์เวทเมื่อปี 2022 ส่วนทางวาซิล โลมาเชนโก สถิติการชกของเขาชนะ 17 ครั้ง ชนะ knock 11 ครั้ง เขาแพ้คะแนน 3 ครั้ง โดยไฟต์ล่าสุดโลมาเชนโก เขาก็แพ้คะแนนให้กับทางเนวินฮานี่ในการชกชิงแชมป์โลกหนึ่งเดียวในรุ่นไลท์เวทเมื่อปีที่ผ่านมา ส่วน 2 ไฟต์ที่เขาแพ้เขาแพ้คะแนนให้กับทีฟิโมโลเปสในปี 2020 และแพ้คะแนนทางออร์แลนโดซาริโตในปี 2014 นั่นเอง